ขอเชิญร่วมสัมผัสมนต์เสน่ห์ ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมชุมชน ในงานเปิดตัวเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนวิถีคนเมืองน่าน ชมนิทรรศการถ่ายภาพ 108 ภาพฝัน เส้นทางเล่าขานตำนานเมืองน่าน โดยช่างภาพระดับประเทศ นำโดยจิระนันท์ พิตรปรีชา กวีซีไรต์ และกลุ่มสหภาพ พิเศษสุด การบรรเลงเพลงขลุ่ยโดย อาจารย์ธนิสร์ ศรีกลิ่นดี ศิลปินแห่งชาติ เลือกซื้อสินค้าทางวัฒนธรรมชุมชน การจำลองวิถีชีวิต 10 ชุมชน คุณธรรม และ 27 แหล่งท่องเที่ยวชุมชน 4-6 ธันวาคมนี้ ณ บริเวณข่วงเมืองน่าน เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที เป็นต้นไป ดำเนินงานโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดน่าน